สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ WASANพาเพลินนะครับ วันนี้เราก็จะออกลุยงานกันต่อนะครับ ไปขนของกันนะครับ วันนี้ก็จะไปขนแถว รังสิตคลองหนึ่งนะครับ เป็นบ้านเอื้อนะครับ อันนี้ก็ของเยอะพอสมควรนะครับ แต่อยู่ชั้นหนึ่งไม่น่าจะ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะขนข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียว ขนไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้เราก็ไปกลับนะครับ ต้องทำเวลาด้วย เพราะว่ามันมีเคอร์ฟิวอะไรด้วย ไปเราไปดูกันว่าวันนี้จะยากจะง่ายยังไง จุดขึ้นของเราเป็นบ้านเอื้อชั้นหนึ่งนะครับ ของหลักๆก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ2ประตู เครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็เตียงนอนนะครับ แล้วก็จะมีอีกเป็นกล่องๆประมาณ15กล่องอะไรพวกนี้ แล้วก็ของใช้เล็กๆน้อยๆอีกพอสมควรนะครับ น่าจะใส่รถหมดพอดีจากการคำนวณของเรา อันนี้เราก็ให้ลูกค้าถ่ายรูปมานะครับ บางทีเราไม่มั่นใจอะไรเงี้ย มันจะใส่หมดไหมเราก็ กะกะเอานะครับ บางทีก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดเรียงอีกที ส่วนราคาบางคนถามมานะครับว่าคิดยังไง อันนี้เราก็ อิงตามเรทราคากลางนะครับ ของการขนของเลยนะครับ แล้วเราก็คิดบวกเพิ่มบวกลบเอานะครับ ว่าขนยากขนง่าย ชั้นสูงหน่อยไม่มีลิฟต์อะไรเงี้ยเราก็คิดเพิ่มเอาของเยอะของน้อยนะครับ ก็กะเอานะครับ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เองครับ แรกๆก็มีอาจจะ ผิดพลาดกันบ้างนะครับ นานไปเดี๋ยวก็ กะคำนวณได้นะครับ พอให้มีกำไรเล็กๆน้อยๆพอใช้นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ น่าจะอันนี้แหละ สมคือ มาถึงแล้วนะครับ บ้านเอื้อรังสิตนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยู่ตึก2อันนี้เป็น50กว่าตึกนะครับโอ้เยอะมาก ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อครับ ตัวเลขเก็บ6น่าจะ60ตึกได้ จริงแล้วประมาณ 4-5 ชั้นเนาะน่าจะแออัดมากครับ จะมีที่จอดรถไหมเนาะใกล้ๆ ทรงแออัดนะ เรียงก่อนไหม เรียงก่อน เราก็เริ่มจากเอาของพวกเล็กๆน้อยๆขึ้นไปบนหัวรถก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ยัดให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอันนี้ของเยอะอยู่ เอาเลย ตู้อีก ทุ่งดำเนี่ยสิ
ไปช่วยเข้าห้องน้ำยังเก๋ไปส่งพี่แก้วไปแวะหาหนูบ้างนะ ส่งไอ้แก้วแวะหาหนูนะว่ะ อยู่ตำบลอะไรอ่ะ อยู่ ตำบลหนองกวางค่ะอ๋อหนองกวาง เข้าไปไม่ไกล ยายบัวเข้าไปไม่ลึกเท่าไหร่
ตอนนี้เราก็ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ ราชบุรีนะครับ โพธารามนะครับ นี่ก็ของก็ขึ้นรถได้นะครับ เก็บหมดนะครับเหลือนิดนึงครับ ก็ใส่รถลูกค้าไปนะครับดีแต่ลูกค้ามีรถกระบะนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้หมดจริงๆในรถเราก็ได้นะครับ ต้องเปิดท้ายไปนะครับ แต่เขามีรถเราก็ เอาติดรถเข้าไปดีกว่านะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ ขับไปมาจะได้สะดวกด้วย เนี่ยเราก็มาถึงนครปฐมแล้วนะครับ ตำบล โคกพระเจดีย์ มาครึ่งทางแล้วนะครับ ปลายทางของเราอยู่ที่ราชบุรี บางคนสอบถามมาว่าแบบ มาทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยรู้เส้นทาง ได้ไงนะครับ ไม่รู้เส้นทางจะทำอาชีพนี้ได้ไหมนะครับ ก็ทำได้ครับทุกวันนี้ผมก็ ยังไม่รู้เส้นทางหรอกผมก็ใช้ GPS อย่างเดียวนะครับ ไปถึงจุดหมายได้สบายนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีหลงนะครับ ขอแค่มีเน็ตมี GPS นะครับ ไปได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับ ก็อุ่นใจได้ แถวนครปฐมนี่เขาก็จะมีมะพร้าวส้มโอนะครับ ที่ดังๆ เป็นเต็มข้างทางเลย ตอนนี้เราก็เข้าเขตราชบุรีแล้วนะครับ จะมุ่งหน้าไปที่ ตำบลหนองกวางนะครับอำเภอโพธาราม สาวงามบ้านโป่ง ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า นี่แหละครับ ก็มาที่โพธารามนะครับ นี่ก็ ออกจากนอกเมืองมาแล้วนะครับ เส้นทางก็โอเคครับวิวสองข้างทาง เลียบคลองไปนะครับ รู้จัก location น่าจะเป็นป่าเป็นอะไรอยู่นะครับปลายทาง ชมวิวแถวราชบุรีครับ ที่ โพธารามนะครับ โอ้ของน้ำนี่ใสสะอาดดี
น้ำไหลตลอดเลยนะ
น้ำไหลตลอดเลย โอ้วิวนี่ใช้ได้เลยครับอยู่กับธรรมชาติดี มองไปทางไหนเขียว เขียวไปหมดเลย นี่ครับขับรถขนของก็ดีอย่างเงี้ยครับ เหมือนเราได้มาเที่ยวไปในตัวนะครับ ก็ดีกว่าอยู่ ถ้าทำงานในโรงงานในออฟฟิศเราก็ได้อยู่แค่นั้นครับ ก็จะไม่ได้เห็นวิวแบบนี้ครับ นี่แหละคืออีกสาเหตุหนึ่งครับที่เรียกมาทำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ร้านเขา
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้าย
ใกล้จะถึงแล้วครับนิดเดียว ลูกค้าก็น่าจะมาถึงก่อนเราแล้วแหละ ตอนนี้เราต้องขับ เร่งด้วยนะครับเพื่อทำเวลา เพื่อที่จะกลับถึง นวนครนะครับ ที่เราอยู่นะครับให้ทัน2 ทุ่ม ไป3 ทุ่มนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นเคอร์ฟิวด้วย เลยต้องเร่ง ขับมาไวนิดนึงครับ บ้านแบบอยู่ในกลางป่าเลยครับเป็นธรรมชาติดีมากครับ เนี่ยสองฝั่งทางก็เลี้ยงวัวกัน เลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงงัวนั่นเองนะครับ ทางขวา ไหน ครับ ก็ถึงจุดหมายของเราแล้วครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเอาของลงนะครับ นี่ลูกค้ายังมาไม่ถึงหรอกแต่มีคนอยู่บ้านอยู่ เป็นบ้านคล้ายๆเป็นบ้านสวนครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาของลงรอครับ ใส่มาเลย วิ่งมาไกลครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าไว้ก่อนนะครับ เราไม่ได้ดับเครื่องเลยเพราะต้องขับกลับอีกเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาของลงกันครับ ครับเต็มรถครับ ยัดแน่นมาก
เขาไม่ได้ซื้อมันคือของน้ำเพชร น้อยหากี่วัน
วางเลย เดี๋ยวยกให้ นี่มันขนลงเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ขนลงประมาณ 20 นาทีได้ ลงไม่ยากเหมือนตอนเราขึ้นนะ ขึ้นเราต้องคิดเยอะครับว่าต้องเอาไหนขึ้นก่อนอะไรเงี้ย ต้องเรียง กลัวขนไม่หมด แต่เอาลงเนี่ยเราเอาลงเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ ชั้นหนึ่งด้วยนะครับไง เดี๋ยวเราก็จะหาแวะทานข้าวแล้วแหละ ตอนนี้ น่าจะ บ่าย 2กว่าแล้วนะครับไม่ได้กินข้าวเที่ยงกะว่าเอามาลงเสร็จก่อน ลงเสร็จแล้วก็สบายใจไป ต่อได้ กินอะไรหากินก๋วยเตี๋ยวไม่งั้นก็ข้าวครับข้างทางนี่แหละ อยู่ราชบุรีก็สามารถนั่งกินตามร้านได้อยู่นะครับ ไปดูกันว่าผมจะไปหากินอะไร แถวนี้แหละมีไหมร้านข้าว เลี้ยวขวาวะ อันนี้เราก็ได้ร้านแล้วครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแถวข้างทางครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอะไรเงี้ยอันนี้ก็สามารถนั่งกินที่ร้านได้อยู่นะครับ ไปดูหน้าตากัน ว่าจะรสเด็ดหรือเปล่า <laughs> นี่ครับต้มยำมีกระดูกหมูด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็40 บาทนะครับพิเศษ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ